เลิกกับแฟนที่คบกันมาเจ็ดปีมีลูกหนึ่งคนเขาบอกว่าเราพาก เราพาเขาลำบากตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยครับขาดกำลังใจโอ้ยไม่ต้องขาดกำลังใจหรอก สร้างเองก็ได้ ในเมื่อมันไม่รักมึงมันไม่อยู่กับมึงมึงถีบหัวมาส่งไปเลยไม่ต้องไปสนใจใยดีกับมันจะมานั่งอะไรอาวรณ์อะไรนักหนา เจ็ดปีก็เจ็ดปีมันจะเป็นอะไรล่ะมึงจะไปเสียดายอะไรเวลาสนใจลูกมึงนู่นไม่ใช่ไปสนใจเมีย มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็ไม่เป็นไร มันจะเป็นอะไรล่ะ แล้วมึงทำเขาลำบากจริงๆไหมล่ะถ้ามึงทำเขาลำบากจริงๆมึงก็ต้องยอมรับสภาพว่ามึงไม่สามารถดูแลดูแลตัวเองไม่สามารถดูแลเขาได้ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง เออมีสติสัมปชัญญะ อย่าไปกังวากังวลกับเหตุปัจจัยในสิ่งที่มันไม่เกิดเหตุเกิดปัจจัยไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดเงื่อนก็เงื่อนตาย มึงจะไปอะไรอาวรณ์อะไรกับสิ่งเหล่านั้น มึงก็ยอมรับตามความเป็นจริงไปพัฒนาตัวเองให้มีความร่ำรวยประสบความสำเร็จขึ้นมาสิ มึงอยากได้มานะมึงรู้ต้นเหตุแล้วว่าเขาทิ้งมึงเพราะอะไรเพราะมึงทำให้เขาลำบาก มึงก็ไปสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองไม่ลำบากเมื่อตัวเองไม่ลำบากจะยังประโยชน์ได้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นไม่ลำบากตามไปด้วย ก็มึงเล่นไปรับปากกับเขาว่ามาอยู่กับพี่นะน้องพี่จะไม่ทำให้น้องลำบากถึงเวลามันมึงมึงไปพามันลำบากมันก็หนีสิเปิดตูดแนบ ก็มึงไปพามันลำบากจริงไหมล่ะมึงไม่ขวนขวายไม่พิจารณาไม่คิดจะขยับร่างกายตัวเองไม่คิดจะขยับสติสัมปชัญญะตัวเองไม่พัฒนาศักยภาพตัวเองในการทำให้ตัวเองมีเงินมีทองไปมากกว่านี้มันก็หนีมึงสิมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงอ่ะจะทำอะไรได้ล่ะ หัดยอมรับตามความเป็นจริงบ้าง มันก็ถูกของมันแล้วว่ามึงมันมันพูดกับมึงตรงๆมึงก็ต้องรับให้ได้อ่ะ คนในโลกเราในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ชอบยอมรับคำพูดตรงไปตรงมา พอเวลาเขาพูดกับมึงแบบอ้อมค้อมเออพี่ดีเกินไป หนูขอเดินออกจากชีวิตพี่ไปนะพี่ดีเกินไปหนูอยู่กับพี่ไม่ได้หรอกหนูมันเลว มึงก็บอกว่าอะไรอ้าวมึงชอบคนเลวเหรอถ้ามึงชอบคนเลวนะมึงก็ไปหาผัวตามคุกบางขวางเดี๋ยวกูจะพาไปหาผัวใหม่อยากได้ผัวเร็วๆมากใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจะเป็นคนเลวคนช่วยมึงเอง เนี่ย พูดอ้อมๆมึงก็รับไม่ได้บอกว่าโกหกตอแหลไม่ให้เหตุผลจริงๆ พูดตรง เขาบอกว่าผมเนี่ยพาเขาลำบากเขาก็เลยเลิกกับผม ทำไมมันถึงไม่ยอมอยู่กับผมไม่ยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขกัดก้อนเกลือกินไปกับผมเขาพูดตรงๆมึงก็ไม่รับ นั่นน่ะปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของมัน พูดอ้อมก็ไม่ได้พูดตรงก็ไม่ดีสตุดสุดท้ายมึงจะเอายังไง ฮะ ตอบกูสิ นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ดีสุดท้ายไม่ดีที่สุดคือตัวมึงเพราะมึงยอมรับความเป็นจริงไม่ได้ต่อให้พูดดีมึงก็ไม่เอา พูดตรงมึงก็ไม่รับ สุดท้ายคือปัญหาอยู่ที่มึงไม่ได้อยู่ปัญหาอยู่ที่มัน เออ